คิดถึงคุณจังของเรานะคะกับคุณไมเคิลสวัสดิเสวีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อวานเราพูดถึงชีวิตวัยรุ่นไปแล้วรู้สึกวัยรุ่นก็เริ่มอยู่กับเสียงเพลงเยอะขึ้นชัดเจนมากขึ้น
ใช่ครับ
นะคะจนกระทั่งมาออกอัลบั้มแรกกับ A-Town
<laughs> ครับ ครับ
Music X
X ครับ
อัลบั้มแรกชื่อว่า
<laughs> สวัสดีไมเคิลนะครับ
สวัสดีไมเคิลต้องมีสวัสดีด้วย
ครับ
สวัสดีไมเคิลสวัสดิเสวี
ใช่
โอ้โห
ใช่
โอ้โห
เพราะว่านามสกุลสวัสดิ์เสวีครับก็เลย
สวัสดิเสวีก็เลยเป็นสวัสดีไมเคิล
ใช่ครับตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นมุกตลกอะครับก็คือโจ๊กๆกันตอนหาชื่ออัลบั้มแล้วก็หัวเราะผมก็ไม่ได้นึกว่าเขาจะเอาจริง
แล้วว่าเขาเอาจริงนะเรื่องไงวิคงงงๆกับภาษาไทยเนอะ
<laughs> แล้วช่วงนั้นยิ่งงงมากกว่านี้อีกครับ
งงงมะ เพราะว่าเรียกว่าเรียนร่วมฤดีก็พูดภาษาอังกฤษตลอดใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
แล้วพอมาร้องเพลงภาษาไทยแล้วมาเล่นคำอีกไมเคิลสวัสดิเสวีสวัสดีไมเคิลเข้าใจไหมเนี่ย
<laughs> เข้าใจเข้าใจครับเข้าใจฟังออกเยอะกว่าที่พูดได้ครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้เวลาร้องเพลงในห้องอัดต้องยังไงฮะ
จริงๆอ่านไทยได้นะครับแต่ว่าอ่านช้านิดนึงแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ไก่สุธีด้วยเพราะว่า
อืม
เขา พี่เขาก็เป็นคนที่ train เรื่องการร้องชัดขึ้น <laughs> ครับ
แล้วใครมาทำงานให้กับ ไมเคิลบ้างในชุดนี้
ก็ช่วงนั้นก็มีพี่เอ๊ะวงพองพองอย่างนั้นนะครับ
อืม
ก็คือเขาเป็นนักแต่งเพลงให้กับวงพองพองใช่ครับ
หน้าใสๆนะพองหน้าใสๆโอ้เพลงเขาดัง
ใช่ครับก็คือเขาจะพี่เขาก็เป็นคนที่
อืม
ช่วยแต่งเนื้อเพลงให้หรือว่าถ้ามีเพลง นักแต่งเพลงอื่นแต่งเนื้อนะครับเขาก็จะเป็นคนคุมดูแลครับ
อืม มีไหมที่เราเขียนเป็นภาษาอังกฤษเขาช่วยแปลและแต่งภาษาไทย
จริงๆช่วงนั้นผมไม่ค่อย ผมไม่ค่อย ให้เขาแปลครับเพราะว่ามันจะตามอิสระของนักแต่งเพลงมากกว่าครับ
ให้เขาดึงอะไรจากตัวเรามาแต่ง
ใช่ใช่ครับก็คือ
ค่ะ
ง่ายกว่า
ค่ะแล้วเพลงไหนที่เป็นเพลงที่แบบเรารู้สึกเราร้องแล้วแบบใช่เลยอะ
<laughs> ตอนนั้นนะครับ ส่วนตัวผมชอบเพลงหนึ่งที่ชื่อเจ็บคราวนี้ครับ
เจ็บคราวนี้ไม่เจ็บคราวนี้ก็ดังเหมือนกันเจ็บคราวนี้แต่พูดลาสักคำจะมาเลยใช่ไหมคะ
ครับ <laughs> พี่จำได้ขอบคุณครับ ครับผมครับผม เจ็บคราวนี้ก็ยังเป็นเพลงที่ชอบอยู่ครับก็มีตอนนั้นมีโปรดิวเซอร์พี่ไก่ก็ได้ทำเวอร์ชันหนึ่งที่เป็นเวอร์ชันช้าที่ออกเพลงเป็นเพลงละครด้วยแล้วมีเวอร์ชันเร็ว
ค่ะ
produce โดยคุณบรูโน่บรูเนียโนนะครับ
อ๋อบรูโน่คุณบรูโน่ที่ทำเพลงให้ศิลปินดังๆเยอะแยะ
ครับก็คือ ใช่ครับ ชอบเพลงนี้มันก็ได้มีสองเวอร์ชันก็โชคดีไป
เป็นอะไรฮะเป็นแบบอะคูสติกกับป๊อปเหรอหรือว่าอะไร
<laughs> เวอร์ชันเร็วเวอร์ชันช้าครับครับ
ก็คือเจ็บคราวนี้สองเวอร์ชันแล้วเวอร์ชันช้าไปอยู่ในละครนะฮะ
ครับผม ใช่ใช่
เรื่องอะไรฮะ
สายรุ้งนะครับของละครช่องสามอะครับ
สายรุ้ง อืม
พี่จอห์นนี่อัฟเน่เป็นพระเอกอะครับครับ
อ่าอ่าอ่าอ๋อก็เป็นลูกครึ่งฟิลิปปินส์เหมือนกันนะจอห์นนี่ไอฟนี่เออเออ
เออใช่เออครับ ใช่ใช่
แล้วทีนี้ พูดลาสักคำอะฮะ
อือฮึ
พูดลาสักคำเนี่ยแต่งเป็นภาษาอังกฤษไว้ก่อนแล้วมาเป็นภาษาไทยทีนี้เราร้องไทยหรืออังกฤษที่เราคิดว่าเพราะกว่ากัน
ใช่ครับ ไทยครับ
ไทยใช่ไหม
ไทยครับเพราะว่าเป็น
เมโลดี้มันลงตัวมากกว่าเหรอ
เนื้อร้องมันลงตัวกับเมโลดี้ดีดีเลยครับ
มันลงตัวกับเมโลดี้
ครับ
ค่ะแต่พูดลาสักคำกลับเป็นเพลงที่เราได้ยินบ่อยบนหน้าปัดวิทยุนะ
ใช่ครับเพราะโชคดีเพราะจริงๆเพลงก็ดังในช่วงที่เพิ่งออกอัลบั้มนะครับ
อืม
แต่ว่าโชคดีไป พออีกประมาณอีก3-4ปีก็มีละครช่องสามชื่อสามหนุ่มเนื้อทอง
สามหนุ่มเนื้อทอง
ใช่ที่เอามาใช้เพลงนี้เป็นเพลงประกอบ
แต่รู้สึกว่าเพลงของไมเคิลมีใครที่เล่นมิวสิกวิดีโอเอาไว้นะที่มิวสิกวิดีโอดังๆมากเลย
ทองครับ อ้อ คุณ ติ๊กเจษฎาภรณ์กับคุณเบนซ์พรชิตาครับ
อ่า เออเล่นเพลงอะไรอะ
อะไรนะครับ
เล่นเพลงอะไรฮะ
พุทธลาสคำอะครับพุทธลาสคำอะครับ
พูดลาสักคำอ๋อ
จะทิ้งฉันแล้วใช่ไหมเห็นเธอบอกใครแต่ใครว่าเราจะจบเธอพบคนดีๆที่ผ่านเข้ามา หากคิดว่ารักของฉันหมดความสำคัญก็ให้บอกมา เมื่อเธอพบใครดีกว่า ในวันนี้ขอเพียงว่าให้เธอพูดลากับฉันเอง
จึงคนไม่ค่อยรู้จักเราเพราะว่า
จึงคนไม่ค่อยคนจึงไม่ค่อยรู้จัก
ใช่ใช่ใช่
<laughs> จึงคนไม่ค่อยรู้จัก
ใช่เพราะว่าผมอยู่แค่5
คน
วิเองใน MV ครับ
อ๋อนอกนั้นเป็นติ๊กเจษฎาภรณ์กับเบนซ์พรชิตา
ใช่เป็นพรชิตาใช่ครับ
คนก็เลยนึกว่าติ๊กเจษฎาภรณ์เป็นคนร้องเฮ้ยคล้ายๆติ๊กอยู่เหมือนกันนะหันข้างนี่หันข้าง <laughs> เออแล้วได้ทัวร์คอนเสิร์ตเยอะไหมคะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นครับ โอ้มาหรอครับโอ้ เยอะมากครับเยอะมากครับพอดี
อืม
ไปภาค ก็เป็นไปเป็นครอบครัวเลยครับเป็นทั้งค่ายเพลงอะครับก็คือจะไปภาคใต้ภาคเหนือ
อืม แต่ว่าค่ายเพลงมีเยอะไหมฮะหรือไม่เยอะเท่าไหร่
อีสาน เยอะเยอะครับก็ตอนนั้นโอเคช่วงที่ผมเข้าไปในค่ายก็เริ่มมีวงใหม่ก็คือวงนานะแล้วก็วงอลาดินก็ไปผมกับพองพองพี่อู๋ธนาธรก็ไปทัวร์ด้วยกันนะครับ
อืม อาลาดิน
เพลงนางมันร้ายใช่ไหมครับอ่าใช่เออ
อ๋อเออนางมันร้ายใช่ใช่ใช่อาลาดินเรียกว่าก็ออกทัวร์กันทั้งบริษัทเลย
ครับผม
นะคะและส่วนตัวของไมเคิลคิดว่าเพลงไหนเป็น signature ของเรา
อ๋อต้องเป็นพุทธลาสคำนะครับนะครับ
พูดลาสักคำ
ถึงวันนี้ยังหนีไม่ได้ครับ
อืม
ก็คือไป
ไปที่ไหนก็คนก็จะขอ
ถึงแม้ว่าเขาอาจจะจำหน้าไม่ได้ไปแบงค์เขาเห็นแบบประชาชนก็เลยทักเลยว่าโอ้พี่ไม่ร้องเพลงแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม พี่ไม่ร้องเพลงแล้วเหรอ
<laughs> มีบ่อยมาก
อ๋อ อืมอืมอืมค่ะแล้วทีนี้นี่เออเรารู้สึกว่าพอเราออกอัลบั้มชุดนี้เนี่ยคนรู้จักเราเยอะขึ้นเราทำตัวไงฮะ
ครับครับ ตอนนั้นนะครับ
หรือธรรมดา
พยายามธรรมดาเท่าที่ทำได้นะครับบางทีก็อาจจะโชคดีไปที่ตอนนั้น เข้าใจไม่เยอะก็เลยไม่เหวอ
เข้าใจไม่เยอะ
<laughs> ว่าภาษาไทยครับบางทีอ่ะเออ
อ๋อ เข้าใจไม่เยอะคือไม่ค่อยเข้าใจภาษาไทยเออ
เข้าใจภาษาไทยไม่ค่อยเออไม่ทันนะครับเพราะว่าจริงๆ
ก็เลยไม่เหวอโอ้
พูด ไม่เหวอไม่เหวอไม่เหวอครับพูดถูกไหมแบบ
เออ
ก็คือภาษาไทยจะแข็งแรงขึ้น แปลกนะครับเมื่อช่วงหลังนั้นผมแบบเริ่มสอนภาษาอังกฤษอะไรอย่างนั้นสอนร้องเพลงอะไรอย่างนั้นซึ่งต้องใช้ภาษาไทยมากขึ้นหรือว่าทำงานบริษัท
อ๋อ
แต่ว่าจริงๆช่วงที่ผมทำงานเทปอะครับผมเป็นช่วงที่ภาษาไทยอ่อนที่สุดฮะ
อ่า เออเออพี่กำลังพยายามเข้าใจอยู่โอเค ช่วงที่ร้องเพลงใช่ไหมเป็นช่วงที่ภาษาไทยอ่อนบางทีอารมณ์มันก็อาจจะแบบว่า
ใช่ช่วงนี้ร้องเพลงครับ <laughs> โทษที
ยังไม่เข้าไม่ถึงเนื้อเข้าต้องร้องใหม่อะไรอย่างนี้ป่ะให้เข้ากับอารมณ์เพลงอะไรด้วยป่ะ
อ่าเรื่องนั้นก็
หรือเรื่องนั้นไม่เกี่ยวอารมณ์เราได้อยู่แล้ว
อารมณ์ได้เหรอ <laughs> อารมณ์ได้อยู่แล้วครับแต่ว่าพอแบบคุยสัมภาษณ์หรือว่าแบบคุยบนเวทีหรืออะไรอย่างนั้น
<laughs> อ๋อโอเคโอเคอาจจะไม่ค่อยเข้าใจในบาง
จะจะ จะไม่ค่อยเข้าใจแล้วบางทีก็พูดผิดเยอะมากนะครับอะไรอย่างนั้นหนูตื่นเต้นอะไรอย่างนั้นนะ
<laughs> แล้วคนแล้วแฟนๆเขาว่าไงอ้าวน่ารักดีออก
ใช่ใช่ครับแต่ว่าตอนนั้นผมยังไม่มั่นใจพอที่จะปล่อย
มุก
ถ้าเกิดว่าพูดผิด
เข้าใจคำว่าปล่อยมุกมะ
ปล่อยมุกอ๋อไม่ไม่ครับก็คือถ้าปล่อยมุกก็คือไม่ได้ตั้งใจ
อ๋อโอเคโอเค
<laughs> พูดผิดไปเลยอะครับจริงๆแล้วอะตอนนั้นอะ ตอนนี้ก็เริ่มปล่อยมุกได้บ้างนิดนึงนะครับ
พี่อะเข้าใจเลยอะเพราะว่าพี่อะเคยเจอมานะ ตั้งแต่มาริวัน
ครับ
คุยกันนี่มันเข้าใจกันไหมเนี่ย <laughs> แต่พูดอย่างนี้เข้าใจไปอีกอย่างหนึ่ง
ครับครับ
ก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อ่า
ก็จะ
จะงงมากครับครับ
ใช่ไหมคะก็จะมีการงงๆกันเกิดขึ้นอืม
ใช่ครับ จำได้หลายหลายครั้งเลยเพราะว่าตอนโตแล้วก็คือถ้าพูดผิดโอเคก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่แต่ตอนเด็กก็จะ
อืม
insecure เยอะนะครับก็จะตื่นเต้นเยอะไม่ค่อยมั่นใจอะฮะ
อืมไม่ค่อยมั่นใจอะเนาะ อืมค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วทีนี้พอออกทัวร์เสร็จตอนนั้นเรารู้สึกไหมว่าคู่แข่งคนที่มาใกล้ๆกับเราเลยตอนนั้นมีใครบ้าง
ตอนนั้นเหรอ
หรือไม่มีอะไมเคิลสวัสดีไมเคิล
ผมก็พยายามไม่สังเกตนะก็คือพยายาม
หรือว่าไม่เข้าใจ
<laughs> ก็ชื่นชมครับก็ไม่ได้ถือว่าเป็นคู่แข่งหรืออะไรอย่างนั้นมากกว่าครับก็คือเพราะว่าผมก็พยายามฟังเพลงไทยอื่นๆมากขึ้นเพื่อที่จะพัฒนาภาษาของตัวเราเองครับ
อืมอืมอืม อืม แต่สุดท้ายแล้วไมเคิลออกมากี่อัลบั้มคะ
โอ้ยอัลบั้มเดียวครับ
ออกอัลบั้มเดียวแล้วไปไหนต่ออะ
ใช่ใช่ ก็ไปเรียนต่อแล้วก็
เอาไปเรียนต่อ
จริงๆทำงานหนักมากครับเรื่องตอนอยู่ค่ายเพลงแล้วตอนนั้นก็ยังรู้สึกเด็กก็ทุกเพื่อนเพื่อนทุกคนก็ไปเที่ยวไปอะไรอย่างนี้
แล้วเราได้ไปไหม
ก็น้อยครั้งนะครับเพราะว่า
อืม
ทัวร์อย่างเดียวครับก็อย่างที่บอกก็
อืม
IMF ใช่ไหมครับก็คือต้องออก สื่อออกอะไรนะออกคอนเสิร์ตบ่อยมากนะครับ
อืมอืม
ซึ่งก็ไปต่างจังหวัดนั่งทัวร์บัส นาน ก็คือไปถึงเมืองหนึ่งก็ไปสัมภาษณ์วิทยุตอนเช้าไปร้องตอนกลางคืนแล้วก็ไม่ได้นอนที่โรงแรมก็นั่งในรถทัวร์บัส
อืม อ๋อมันก็ อืมอืมก็หนักหนาสาหัสอยู่แล้วอ่า
<laughs> จะเป็นครับวันต่อวันอะไรอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วตอนนั้นก็ยังไม่ได้ไปเรียนที่ ABAC ใช่ไหม
อย่างครับก็คือเราประมาณ
อย่างออกมาเสร็จชุดแรกแล้วถึงกลับไปเรียน
2-3 ปีมั้งครับอ๋อแต่ว่าถึงแม้ว่าออกชุดเดี่ยวก็มีเพลงละครมาเรื่อยๆครับก็เลย
อ๋อ อืมได้ข่าวว่าเออร้องเพลงละครเยอะเหมือนกันเนาะ
ก็ช่วงนั้นครับใช่ใช่
มีอะไรบ้างนะ
เอ่อมีนอกจากสายรุ้งก็มีเรื่องสลับลา
เริ่มสลับลาย
มีเก้า
เก้าอี้ขาว
อี้ เก้าอี้ขาวมั้งครับใช่ใช่ใช่ครับ
เก้าอี้ขาวในห้องแดง
แต่ละชื่อจำไม่ได้แล้วครับ
แล้วร้องเพลงอะไรเก้าอี้ขาวในห้องแดง
อ๋อคุณพ่อจำซ่าด้วย
คุณพ่อจอมซ่า
ลืมไปครับครับ
หลายเพลงเหมือนกัน
เริ่มสลับลายร้องเพลงหนึ่งชื่อฉันอยู่ตรงนี้เพื่อเธอครับที่พี่ไก่แต่งนะครับ
อ๋อ
แล้วก็เพลงอื่นๆก็ จำไม่ได้แล้วครับ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> นานมาก
โอเคนานแล้ว
<laughs> เยอะเหลือเกินเดียว
อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยต่อว่า
ครับ
พอหลังจากนั้นแล้วชีวิตดำเนินยังไง
ครับผม
ทำอะไรบ้างแล้วหายไปไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันค่ะ
ครับ ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ